กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาผ่อนะเจ้า วันนี้ป้าป่านรีวิว มีเมนูมานำเสนอเจ้า แกงหน่อใส่ปลาดุก ก่อนอื่นเราก็เตรียมวัตถุดิบ มีมะนอย ผักยานาง ปลาดุก มะแขว้ง และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผักละนะเจ้า เรากำลังจะไปเก็บผักละข้างบ้านเจ้า ระหว่างจะไปเก็บเราก็สำรวจให้หน่อย ผักละของเราก็จะเป็นจี้เจ้า ยอดโป่งซอกโป่งซ่องเจ้า เราก็เก็บใบอ่อน แล้วก็เก็บผักแห หรือผักชะพลูนะเจ้า เราได้ผักมาแล้วเราก็ไปล้างเจ้า เรามาเตรียมพริกแกงกันเลยเจ้า ใส่เกลือ จะไคร้ เอาพริกไปจี่ก่อนนะเจ้า แล้วก็ใส่หอมขาวหอมแดง ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงมหัศจรรย์เจ้า เสร็จแล้วเจ้า แกงหน่อใส่ปลาดุก เมนูนี้จะบอกว่าลำลำ